สหรัฐกับรัสเซียความสัมพันธ์ตึงเครียดต่อเนื่อง สหรัฐส่งอาวุธให้ยูเครนมากขึ้น ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กลับจุดยืนสนับสนุนยูเครนอย่างชัดเจน ระบบป้องกันภัยทางอากาศเพทริออตและจรวดระยะไกลขั้นสูงกำลังส่งเข้าพื้นที่ ทรัมป์บอกยุโรปให้จ่ายเงินแทนสหรัฐเพื่อช่วยยูเครน แต่จะช่วยด้านยุทธศาสตร์ กดดันรัสเซียให้หยุดสงครามภายใน 50 วัน ถ้าวลาดิเมียร์ ปูติน ไม่ยอมตกลงเรื่องหยุดยิงหรือเจรจา สหรัฐจะเก็บภาษีสินค้าจากรัสเซียและพันธมิตร 100% ถือเป็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่ปี 2022 รัสเซียยังไม่ยอมถอย ปูตินยืนยัน จะไม่ยอมให้ใครมาควบคุมรัสเซียผ่านการข่มขู่ มีการโจมตีใส่เป้าหมายในยูเครนต่อเนื่อง แม้จะมีการเจรจาผ่านช่องทางลับหลายรอบกับฝั่งสหรัฐ ขยายสงครามไซเบอร์และการข่าว รัสเซียเพิ่มปฏิบัติการข่าวปลอมและไซเบอร์โจมตีเป้าหมายในยุโรปและสหรัฐ สหรัฐเตรียมใช้ AI และระบบต่อต้านไซเบอร์ขั้นสูงตอบโต้